สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ตี๋ ธนพล คอมเมนต์ไอจีแอฟ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนชื่นชอบมากเลยครับสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร เพราะโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแล้วหลายปี แถมยังมีผลงานปังๆออกมาให้ติดตามกันตลอด ไม่ว่าเป็นผลงานการแสดง หรือผลงานเป็นพิธีกรก็ตาม ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้จะเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว แต่ก็ยังสวยไม่เปลี่ยนเลยครับ เรียกได้ว่าสวยจนพระเอกหนุ่มรุ่นน้อง ต่างเขินกันเป็นแถวๆ ก่อนหน้านี้พระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างตี๋ ธนพล ยังเปิดใจกลางรายการเลยว่าชื่นชอบสาวแอฟมาก และก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าแอฟซุ่มคุยเด็ก ตี๋ก็ได้ออกมายอมรับแบบแมนๆว่าอยากเป็นคนนั้น เพราะถ้าได้เป็นคนนั้นก็คงจะดี ซึ่งยอมรับว่าชอบแอฟมาก ซึ่งก็ทำเอาหลายคนชื่นชมรัวๆเลยครับ เพราะว่าชอบก็บอกว่าชอบอย่างแมนๆไปเลย ล่าสุดแอฟได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง ตอนที่ใส่ชุดแต่งงานสีขาว หลังจากไปออกงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลชิดลมเมื่อวานที่ผ่านมา งานนี้หนุ่มตี๋ก็เข้ามาคอมเมนต์หยอดทันทีเลยแหละครับ ตี๋ได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นรูป อีโมจิไอคอน รูปลิงเขินจนปิดตานั่นเอง ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นว่าแหงตื้อเท่านั้นที่ครองโลก อีอีสู้นะคะพี่ตี๋เชียร์ค่ะ ละอ่อนน้อยมาทำคะแนนสู้ๆเนอะ ตี๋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  เรียกได้ว่างานนี้แฟนๆต่างเข้ามาส่งกำลังใจและส่งเสียงเชียร์กันเพียบเลยเลยครับ เพราะมองว่าฝ่ายชายกำลังเดินหน้าทำคะแนนอยู่หรือเปล่า เอาเป็นว่ายังไงก็ให้กำลังใจหนุ่มตี๋ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ